เมื่อกี้ผมยังแซวอยู่ในกระจกอยู่เลย
อะไรนะ ใครนะ อันนี้หมวกอะไรนี่
เด็กนักเรียน
รถใครข้างหน้าเรา
รถพี่ต่อโชค อ้าวพี่ท็อปยังไม่ไปเหรอ สงสัยเขาเข้าไปไหว้แน่เลย
ไหว้พระเหรอ
วันนี้หลับให้ดูอยู่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แม่น้ำก็อยู่นี่
ขอหลวงพี่เพราะว่าเขาสนิทกับหลวงพี่แทนคุณ ไปกราบหลวงพ่อมากราบหลวงปู่ไป กราบหลวงปู่ก่อนไปเราได้มาแล้ว
มันพ่อไม่เลี้ยวเมื่อกี้พ่อไม่จอด
ไม่ต้องเลี้ยวเข้าประตูนี้ถึงใกล้
ขนตาสะพรึง
ไปทะลุไม่ได้แล้วรถใครอีกอะคันเนี้ย
ไม่รู้ฮะผู้ติดแกก็อยู่นี่
รถวัดล่ะ ใช่ไหม มีเห็นไหมลูกมีเห็นไหม
ไม่ครับ
ขนสอยดาวขึ้นรถเลยเรา
กันฝนได้ไหมกันได้ มันสั้นๆเองนะ แต่ว่ามันสั้นแล้วมันก็งอนขึ้นอย่างงี้ FC ลูกพ่อเอปะนะผู้ใดดังซื้อ ปกติผมใส่อะมันจะ <coughs> เวลามองกล้องมันจะทิ่มแบบลงอย่างเงี้ย ถึงจะปัดมันก็เป็นแบบทิ่มออก เอาโทรศัพท์อีกเครื่องผมไปไหน
อ๋อ หล่นลงไหม ถ้าไม่เห็นแต่ที่แรกแล้วนะเบอร์อะไร น้อง
นี่ไง
เอ้าไม่ใช่ของพ่อเหรอ เหรอ เหรอไม่ใช่ของพ่อเหรอ 2 4 3 3
นี่ไง43เลขออก
นี่เสียงนี่เรื่องสองไม่ดี
<coughs> อย่ากระพริบตาเยอะนะพ่อ
เรื่อง มันเต็มพุทธ ได้ยังกินเนาะทั้งนี่ เออทั้งนี้ได้ยังกิน
อ้าวหยอง
ไม่ไหนนอนดึกวันไหนขึ้น
อยู่นี่บอก
นี่เด็กเนาะ
ที่สามกันเลยนอน
เดี๋ยวออกมา
ฮะ
เดี๋ยวออกมายัก
ใช่ผมดูอยู่
ออกไปอยู่ครับ
กลับมา
ยอมให้มันนอนกุฏินี่บ่
ออกมากับมันนั่งคุยกันกับคนที่โจ้นี่อยู่นี่วันที่สาม
ของหลวงปู่เขาเปิดเป็น
น้องปูเปิดน้องปูเปิดให้ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลูกก็ใช่ละเป็นเนี่ย
เป็นเดียวไปอ่ะเปลี่ยนวิวัฒน์สอยทองแล้ว
เอ้า
ส่งไปวัดสอยทอง
ไปโดนหรอ
ไปแต่เดือนนึงนี่แหละเดือนกว่าๆนี่
เดือนจะเดือน
แต่ว่าให้มันได้ประโยชน์สามหมดแล้วมันก็
เราต้องยึดคุณประจำ
ครับ
ไปผูกไปประกบกัน
งานอยู่บน
ในเรื่องของคนกวางคน ยังนั่งกันบ่ไหวกันนอนกันลูกยังไป
ตาตีจ้ะ
นอนเผาปูอยู่นั่นแหละ
เราไม่ล้างหน้าเหรอ
ยังไม่ได้เช็ดเลย
เมื่อคืนให้จรวดติ๊กต็อกอยู่แล้วนะ
อ๋อ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆอ่ะ 7,800นู่น
รับหรือว่าเงินหรอ
กรรมการจะไปนอน
ดี
ไม่ได้ถ่ายอยู่
อันมูน้ำกำลังตกลงกันอยู่ว่าเขาสิไปเอาก้อนบ่อแล้วเขาไปปั่นกันอยู่ราศีสะดอก
เออ
เพราะว่าความรักกูเปิดว่าอะไร
พอย่านบ่ฮอดราศีนั่นแหละ
ย้ำคำว่าไก่ก้อนอยู่เนี่ย
เอากล้วยมา
เอาตัวโอ้ยเธอจะเป็นกิ่งใจ
เอา
เอาที่
เอาข้าวต้มไปได้ไหม
บอ ฉันว่าเป็นคนป่วยจะมาส่งข้าวต้มยังไง
เกือบเต็ม
ว่าเอาจะกล้วยอยู่นะ
วัดได้บ่วัดได้บ่
เอามาให้ได้จูบกัน
คือเอาอะไรแทน
จมูกแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่
คือเอามือ
โอ้ยมือพ่อแล้วบอบอ
เอา
มีกินอะไร
เจ้าพ่อเขาให้นะ
ใครหรือใคร บอพ่อเดี๋ยวซื้อพ่อแล้ว
เสียดายคนเนาะมันได้แต่มันแรกมันสองมากเลย
เอาข้าวหลามก็บังหน่อยเถอะ
ผู้ใดก็มือแรกของผู้ใดก่อน
มือแรกกันบิวเตี้ยวงมือที่สองกับบอยที่ใช่มือที่สามอีสานนครศรีมือที่สี่ ระเบียบมือที่หาปฐมมือที่หกเชียงอีสาน
เอาปะ
ข้าวต้มแต่
ที่ที่ไรยอ
กินบ่อาจจะเปิดให้
ว่ามีข้าวต้มไหม
หนูอยากอยู่ก็กิน
เดี๋ยวอาจจะเปิด
เทกินที่ไหนลูก
ปั่นพอดีว่าผมไปปั่นกินอยู่โรงครัว
หนูซื้อแม่
แต่ว่าก็คือเขาว่าล่ะ
อันนี้ใส่หยังพี่ต่อ
อันยุคมันก็คือไปล้ำบัตรอื่นคือว่า
มีแต่ข้าว
แม่น
ถ้ามี
บ่มี
อีหลีได้พ่อเอก
ถั่วผมก็กิน
บ่มี
มันแปลกอยู่
เออ
มันคือไปลำบัดเดือนคือว่า
คือไปล้ำบัตรอื่นเพราะว่าของเขามันมีเอกลักษณ์เนาะมีกำแพงมีหยังมีปราสาท
แม่นครับ มันก็สิได้เช่าลำข้างในนี่กรมศิลป์มันเฮ็ด
กินข้าววัดในรอบ
เออแม่นอยู่ดอกเพราะ
หนังสือมาดูโพด
ว่าของเขามัน
อาจารย์แล้วก็ว่ามันจุกจิกโพดอันนี้ก็บ่มีดอกหลังมานี่หลายรายงานนั่นโน่นนี่มันก็เลยเฮ็ดให้เกิด
สามสี่ ห้าหก เฮ้ย
ความมัน
14
ปัญหาหลายจังซี้นะก็เลยตัดสินใจว่าอยู่ข้างนอก
15 16 17 18 19ในรอบ5 ปี
เอามาว่าลึงหรอกว่าลึงหรอกก็ต้อง
ซ่อนน้ำหนาให้
ขอบคุณครับ
ไปลึงหรอก
ซ่อนนะ
ผมมัน
ข้าวครับ
ที่วัดเขาติหมองผมไว้ผมมัน
แม่นครับขออนุญาตเขาถมขอกันอนุญาต
อ๋อ ทางหลวง
ทางหลวงถมเอา
นี่ใคร
นี่พอแล้วครับ
ก็เบิดหลายไปแล้วนี่
เมื่อกี้ผมก็กินไข่นกกระทา
ที่
หลายเติบอยู่ครับ
พอแล้วครับ
ที่
หลายเติบอยู่
หลายโพด
กินกล้วยวะนี่
ไปก็เฮ็ดลานแต่ว่าอันตัวลานน่ะของ จังหวัดมันเฮ็ดให้
น้องยัง
อ๋อ
มันก็ดีอยู่โอเคอยู่หมออยู่
ใครอยู่
พ่อเอาข้าวต้มปะครับ
ว่าลูกว่าท่านเอาหรอก ไอ้เบลเป็นอะไรจ้ะ
ไปกับตัวเนี่ยครับนอนอยู่ใน
นอน
นอนในห้องห้องพัก
ห้อง
โอ้ยยังว่าเสียดายอยู่ปีหน้าบ่ได้มานี่
พี่สิโดนแทนครับ
เออแปลกด้วย
ก็
จริง
เจ้าภาพปีสองตั้งแต่โควิดมานี่เจ้าภาพเขาเร็วเร็ว
ผมไม่ได้กินตั้งแต่ <coughs> ออกม.2ไป
เอา
มันก็เหมาะสมระเบียบมันก็ดังของของเพิ่นอีหลี
เอานะ มานั่งลงก่อน
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกเขาจะวาดอยู่ในเพราะว่า
นั่งลงก่อนจะกินอะไรกินหมูเหรอ
ได้หกเก้าแล้วคือบ่จอง 7071ไว้โลดจังซี่นะ
บ่ต้องให้พิมพ์ไว้เลยเนาะ
ม.2 ม 3ม 4ม 5
เออบ่ต้องไปรอข้ามปีข้ามปีมันบ่ได้ไง
แม่น
ว่าการคดีขามก็คือแพนไปเลยคือว่า
เอ้ย ม 2ม2ม2อยู่ 14ปี
ปีนี้ระเบียบ
ข้าวเหนียวไหม
15ปี 16ปี 17ปี 18ปี 19ปี 5ปี
เว้นแล้วเอาคณะอื่นมาสวมคือวางเป็นตารางไว้โลดเพราะว่าหมอลำมันก็มีแค่นี้เนาะ
แม่นแม่น
มีระเบียบ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
สาวน้อยประถม บอยเสียงอีสาน
นั่ง เอาเร็ว
ศิลปินผู้ไทย บูธนกก็มีแค่นี้แม่เนาะ แล้วแผนที่ว่าอีสานนครศรีเนี่ยก็คือแผนไว้เลยเอาปีนี้จะเอาคณะใด ยั่งหรือคณะใดก็คือทำเป็นแผนไว้โลดบ่ต้องไปถ่ากระแสถ่ากระแสบ่ได้มือบัด <laughs> ก็ยาวเลย
หมูย่างไหม
ไปไปจ้างหมอลำโอ้ยบ่ได้ แต่ยังไม่เพิ่นเบิ่งหมด จังนั้น
น้องไลฟ์สดบ่น่ะ
ครับ
ไลฟ์ใน TikTok บ่
ครับ
จังนายใหญ่เขาจะมาจองข้ามปีไว้2 ปีโอ้ย
อันนี้เพื่อนหยอง
นายใหญ่
แม่สีมา
วัดกลางปีมันเขาเจ้าบ่ได้จองก็เลยบ่ได้
บอกวันจางยอนศิลป์เนี่ยปีหน้า
เลยบ่ได้ปีนี้
แม่ซีบอกว่าบอกอาจารย์แท่นไทยจองเลยยองศิลป์มัน
ไผก็
แม่ซีครับ
จองยองศิลป์
ก็ยังว่าจังได
จองยองศิลป์ครับ วงสองจากระเบียบครับ
สาขาสอง
สาขาสอง
คักอยู่ดอกเกรดสีเฮาก็ได้ลูกชายเพิ่นเป็นแพงคือหยังนี่
เออ
บักหลาแต่มันแพงมันเพิ่นคักเว้าถึงกันเห็นหน้าอ่อน หมาใต้ก็ให้น้ำหมาไปบ่เลยนะ ซุมมักหมาเพิ่นว่าไผล่ะเป็นหยังก็เลยสิว่าซั่น ลูกชายคือตีเพิ่นว่า หมามันตายตัวเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็เลยบอกเพิ่นมันอันอุ้มหน้าอุ้มหลังบ่น้อมันเหย้าตายไปซื่อก็เลยว่าซั่น
เหย้ามือสิ
เหย้ามือ
เหย้ามือ
อันนี้พ่ออีมาเท่าใดก่อนเมื่อคืน
จังว่าผมก็ลืมแล้วว่า
เรื่องสัญญาบ่ถาม ไปกับบ่ฮู้
ปีหน้า
วันที่1มีนา
วันที่10มีนาครับ
1หรือ10
10
ช่างกำลังฉันอยู่ที่
10มีนา 69ครับ
ฉันอยู่ที่ งาวี
อยู่วัดสระกำแพง
ใช่ไหม
จังหวัดสัญญาต้องหมดขึ้น
เมนครับสัญญาวัดสังกำแพง
บ่อันของมันนี่แหม่งานหมอลำไปเมื่อคืนนี่แหม
สัญญาพี่ก้าย
คุณหล่อฉลาด
จากราคาเจ้าภาพเอา
อินโดนีเซีย
หมอลำบ่ของจ้า
ผู้ใดโอ้ยไม่กินดื่มเนื้อเฮ็ดแล้วนั่นรับจองเนาะ แม่ติว่ารับจอง
ปีนึงลืมแล้วเนาะ
ต้องถามแม่ติ๋มเพิ่น
ที่
เจ้าสามพ่อ
คือว่า
ยายจางจากบาท
แล้วกันมือแรกมือสอง
น่าจะ300,000 300,000เริ่มต้น300,000ครับ
ได้ห้องหลายกัน
เจนี่เขาประกาศหาหมู่ขึ้นแล้วก็ติดอันเดียวกัน
งานไทยหนังหลาย
ประกาศ
ผมก็ไปทุกอาทิตย์อยู่แต่ว่า บ่แล้ว
เจ๊
เขาเป็นอาทิตย์ละเทื่อช่วงอาทิตย์ละสองมื้อนะแต่
บ้านแขก
ของน้องอีกสอง
เจนี่
สองมื้อเบิด
แล้วเจ้าภาพ
น้อง23กับวันที่14 23นี่เป็นซิ่งคอนเสิร์ต แต่ของห้องครับ
อยากเห็นราคาเท่าไหร่ไม่รู้เลยครับยังไม่ตั้งราคาเลย
หากับผู้เดียว